วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่อง ปัญหามือที่สามหรือปัญหา การนอกใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คนที่เป็นฝ่ายมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วแล้วนอกใจ หรือเป็นมือที่สามที่เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของผู้อื่นนะคะ ว่าเขามีแรงขับเคลื่อนยังไง เขามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้ตัดสินใจทำ ในสิ่งที่ จะเป็นผลเสียตามมานะคะ ต่อทุกฝ่ายอะค่ะ อันนี้คือก็มานั่งวิเคราะห์ดูนะคะ ว่า สาเหตุที่เป็นไปได้นะคะ น่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือพื้นฐานของคนที่นอกใจ หรือคนที่เป็นมือที่สามมีความเป็นไปได้สูง ว่าเขามีพื้นฐานครอบครัวนะคะ ที่ ไม่อบอุ่น มี ความรู้สึกขาดความรักขาดความเอาใจใส่ อาจจะเป็น จากครอบครัวเก่า ซึ่งจาก ครอบครัวที่เขามีคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเลิกลากัน หรือว่าอาจจะมีความรุนแรงใช้ความรุนแรง ที่ทำให้เป็นภาพจำในวัยเด็ก ในสิ่งไม่ดีต่างๆ หรืออาจจะเป็นเพราะ ความล้มเหลวในความรักในครั้งที่ผ่านๆมา ก็สามารถที่จะเป็น แรงขับเคลื่อนทำให้ ตัดสินใจ ผิดศีลข้อ3นะคะ ก็คือไปเป็นชู้ หรือไปแย่ง คู่ของคนอื่น หรือนอกใจภรรยานอกใจสามีได้นะคะ อันนี้น่าจะมาจากแรงขับเคลื่อน ที่ความผิดหวังในอดีต ความเสียใจ ความไม่ได้ดังใจ และ การขาดสติ ปัญญาในการพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ว่า ปัญหาเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากอะไร แล้วควรจะทำอย่างไร ควรจะเรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ยังไง คือเขาไม่ได้ข้อสรุป ในสิ่งที่เขาพบเห็น แต่เก็บเอามาเป็น ปมในจิตใจ ทำให้ทิศทางในการตัดสินใจ ในชีวิต ของเขาในลำดับถัดไป ทำให้ทำในสิ่งที่ผิด สร้างปัญหา ในอนาคตให้ ทุกคนเสียใจ เพิ่มเติมไปอีก อันนี้เป็นเพราะไม่ได้สติ ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างเป็นกลางในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเอง และครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวของตนเองในอดีตคู่รัก ของตนเองหรือว่า เหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจของคนในครอบครัว อันเนี้ยล้วนเป็นสาเหตุได้ค่ะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ความยั่วยุทางอารมณ์กิเลสตัณหา ที่เกิดขึ้นแล้วเจ้าตัว เนี่ย ทั้งมือที่สามและ ทั้งคนที่นอกใจเนี่ยเขาไม่มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจไม่มีความแข็งแรงไม่มีความแข็งแกร่ง ของจิตใจที่จะ ยึดมั่น ปฏิบัติทำความดีแล้วก็ละเว้นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่จะเป็นโทษมีผลร้ายตามมาในอนาคตเนี่ยเขาขาด ความแข็งแกร่งของจิตใจขาดสติปัญญาที่สามารถที่จะเป็นตัวช่วยในการตัด ไฟแต่ต้นลมไม่ให้เกิดเรื่องบานปลายขึ้นได้อันเนี้ย คือสาเหตุอันดับที่สอง ตามมุมมองของเปิ้ลนะคะ สาเหตุอันดับที่สามก็คือ นอกจากอันดับที่หนึ่งก็คือพื้นฐาน ทางครอบครัวและความรักในอดีตภาพจำ ที่ เจ็บปวดที่ปวดร้าว ที่ไม่สามารถก้าวข้ามไม่สามารถเรียนรู้และเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงได้ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีปมนั้นติดอยู่ในใจสาเหตุที่สองโดยสรุปก็คือ ความไม่แข็งแกร่งทางอารมณ์ความอ่อนแอที่พ่ายแพ้ต่อกิเลสตัณหาและอารมณ์เพราะว่าไม่มั่นคงในความดี ไม่แตกฉานใน ความเข้าใจเรื่องสาเหตุและผลที่ตามมาก็คือเราเมืองไทยเราเรียกว่ากฎแห่งกรรมนั่นเอง นะคะสาเหตุอันดับที่3ก็คือ การที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างคู่รัก ไม่คุยกันอย่างเปิดใจ มีปัญหาหรือความไม่พอใจ หรือมีความทุกข์เรื่องอะไร ไม่สังเกตซึ่งกันและกันไม่ไถ่ถามไม่เปิดใจพูดคุย ไม่ให้เวลา ในการที่จะดูแลเอาใจใส่หัวใจของกันและกันตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นจากภาระหน้าที่การงานหรืออะไรหลายๆอย่างแต่ยังไงก็ตาม ต้องแบ่งเวลา พูดคุยเปิดใจกันอย่าปิดบังอย่ากลัวความจริงอย่ากลัวการ พูดจาพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาเพื่อทำให้ชีวิตของทั้งชีวิตคู่ของทั้งสองคนเดินไปข้างหน้า อย่างสามารถเป็นเพื่อนได้สามารถเปิดใจสามารถที่จะรับฟังด้วยความเข้าใจอันเนี้ยคือปัญหาเรื่องวุฒิภาวะและการแก้ปัญหาชีวิตคู่อันเนี้ยคือขาดความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตคู่ว่าควรที่จะพูดจากันควรที่จะเปิดใจควรที่จะ มีเวลาแล้วมีความใส่ใจสังเกตความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งและพร้อมที่จะ นั่งคุยกันหรือคุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้แต่ขอให้คุยกันสม่ำเสมอเปิดใจให้เวลาซึ่งกันและกัน อันเนี้ยจะเป็นปัญหา สำหรับคู่ที่ ไม่ได้สร้างความคุ้นเคยกันมันก็จะทำให้ มีระยะห่าง มีพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไป ทำให้ ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยเป็น จุดบอด ที่ทำให้มือที่สาม สามารถแทรกเข้ามาได้ เพราะว่าปัญหาเล็กปัญหาน้อย แล้วไม่มีการเคลียร์ปัญหาเป็นการสะสมบ่มเพาะ ความไม่เข้าใจความอึดอัดใจไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วพอมี สิ่งมายั่วยุ หรือ คนที่เป็นมือที่สามเอง ก็อาจจะไม่ได้ทำความเข้าใจตัวเองไม่ได้มี ภูมิคุ้มกันทางจิตใจแล้วก็ไม่มีคนเข้าใจไม่มีเพื่อนที่ดีที่คอยตักเตือน ชี้นำไปในทางที่ดีที่ถูกต้องคอยห้ามปรามอันเนี้ย ก็จะกลายเป็นมือที่สามทำมีคนยุยงให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ยั่วกิเลสอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาโดมิโน ของสังคม ซึ่ง ทุกปัญหาล้วนมีสาเหตุ ถ้าเราไม่โทษสถานการณ์ ไม่โทษคนอื่นพิจารณา สาเหตุตามความเป็นจริง เราก็จะเข้าใจรู้เท่าทันปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงสาเหตุคืออะไรเราก็สามารถที่จะ ลด ความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุเหล่านี้ได้ในครอบครัว ในคู่รัก ก็ควรที่จะเปิดใจคุยกัน แล้วก็สังเกต อากัปกิริยาสังเกตอารมณ์สังเกตแล้วก็ใส่ใจ แล้วก็พูดคุยกันอย่าสะสมอย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจปัญหาเรื้อรังกลายเป็นปัญหาเรื้อรังของความสัมพันธ์ แล้วก็ ต้องหมั่นเจริญสมาธิสติปัญญา คุณธรรมเนี่ยต้องมีความแข็งแกร่งของจิตใจ ต้องมีความเพียรในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัว สร้างความแข็งแกร่งและเรื่องคุณธรรมให้กับตนเอง บุตรหลาน แล้วก็ เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดก็ต้อง มีการตักเตือนกันด้วยคุณธรรม ด้วย ความเป็นกัลยาณมิตรที่มีความจริงใจและปรารถนาดีอย่างแท้จริง ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ